ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงนะผมห่างหายไม่ได้ถ่ายคลิปไปประมาณ สองเดือนผมนะ ไม่ได้ถ่ายจริงขออภัยผมขออภัยผู้ติดตามทุกคนขออภัยจริงผมนะ ไม่ได้ลงคลิปไปตั้งนานแสนนานผมนะ ก็วันนี้ผม นี่ จะมาเริ่มต้นใหม่กับเดือนใหม่แล้วนะเดือน เดือนนี้ผมวันที่หนึ่งเริ่มต้นใหม่ผมจะทำคลิปเรื่อยๆผมขออภัยทุกคนจริงผมนะ ก็ นี่ แล้วมีผมนะ มิ่มหมูนะเนี่ย ใหญ่ไปทุกคน วันนี้จะลองกินสดๆเลยนะเนี่ยดูหัว คือแบบผมไปดูคลิปช่อง ช่องเขาหามิ่มหมูนะผมอยากกินนะเนี่ย เลยพี่พี่สาวสั่งมาให้ผมนะ สองร้อยสิบบาทผมนะ <coughs> ขอบคุณสปอนเซอร์หลักผมพี่สาวนะ นี่นะผมไปดูช่องเขาหามิ่มผมนอนดู YouTube นะนอนดูชอบมากครับผมหาหามิ่มตีผึ้งหลวงนะเลยอยากกินบอกพี่สาวก็จัดให้ผมนะ เราจะกัดดูนะแบบผมอยากกัดแบบ ตรงๆนะ หนึ่งสองสาม คำนี้จัดให้ทุกคน จัดไปงาบงาบเลย โอ้โหหวานมาก โอ้สะใจคน อยากกินมานานดูของหาวนะอยากกินมากๆผมนะ คลิปนี้ ขอไอ้คำคนนะเนี่ย ดูหัวแม่น้ำเลย เขาเรียกว่าหัวปิดตาคนนะดีมากผมผมดูคลิปมาผม แต่เขาพูดหน่อยนะปิดตาคนสวยมากนะ โอ้โห ขอไอ้คำ อือ หือหวานมาก อืม เลย เต็มเลย หวานสุดๆขออีกคำ นี่นะทุกคนนะ เต็มเต็ม หวานหวาน ดู อะไรบ้าง โอ้โห สะใจคน สุดท้ายก็ขอบคุณคนรับชมผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผม เจอกันเดือนใหม่ตัวใหม่จะคลิปผมนะไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย จัดให้ อืม